อยากจะถามอะไรที่ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยสร้างสรรค์หน่อย
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นสติได้สำหรับหลายคน ก็คือว่า ถ้าผมอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง แต่สร้างบ้านให้กับคนที่เราไม่ชอบ
ครับ
เช่นนักการเมืองบางคนที่ผมเกลียดจังเลย อยากจะสร้างบ้านให้เขาอยู่เนี่ยให้เขา เครซี่ไปเลย หรือให้เขาบ้าไปเลยเนี่ยทำได้ไหมสถาปนิกทำได้
คืออย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับว่า คนเนี่ยจะอารมณ์ไม่ดีคนจะอารมณ์เสียคนที่จะอาจจะเป็นโรคประสาทอย่างที่คุณหมอสุวิทย์พูดได้เนี่ยก็คือว่าเป็นการสร้างสภาวะที่เลวๆให้เกิดขึ้น ถามว่าสถาปนิกทำได้ไหมผมว่าสถาปนิกทำได้นะครับแต่สถาปนิกคงไม่ทำเพราะว่าถ้าสถาปนิกทำก็ไม่เรียกว่าสถาปนิกนะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมไอ้สภาวะเร็วๆเนี่ยคือ
ครับ คือสภาวะเลวๆเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีถ้าเราพูดเนี่ยคงใช้เวลาเยอะนะครับสัก 3,000 4,000 หัวข้อผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันสมมุติว่าอาจารย์มีรั้วบ้าน รั้วบ้านเนี่ยเอาไว้ทำไมรั้วบ้านกันไม่ให้คนอื่นเห็นหรือกันเพื่อป้องกันอาณาเขตตัวเองถ้าผมทำรั้วบ้านแล้วผมก็ดีไซน์รั้วบ้านให้มันมีรู ให้คนอื่นเขาเห็นหมดว่าในบ้านเรามีอะไรแต่รูเนี่ยนะข้างนอกเนี่ยเป็นรูเล็กๆแล้วก็
อืม
ปากบานออกมา ข้างนอกเห็นเราหมดเราไม่เห็นนะฮะ
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แล้วสมมุติว่าผมรู้ว่าหน้าบ้านของอาจารย์เนี่ยสมมุติว่ามีฝุ่นเยอะแล้วฝุ่นเนี่ยอยู่ที่พื้นเนื่องจากว่ารถวิ่งเยอะ
อืม
นะครับ ผมก็ทำรั้วบ้านแล้วผมก็เว้นข้างล่างเอาไว้เปิดข้างล่างเอาไว้50เซนแรก
เปิดข้างล่าง อืม
อืม
นะครับฝุ่นมันก็เข้ามา
ให้ฝุ่นเข้า
อืม
นะครับฝุ่นเข้ามาแทนที่โดยปกติเวลาฝุ่นมันเข้ามาเราก็จะสร้างต้นไม้ พุ่มเตี้ยๆในการที่จะกันฝุ่น
อ่า
เราก็ไม่ทำ
อืม
เราก็เอามาปุ้งก็เข้าถึงบ้านนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้เราก็เริ่มต้นจากบ้านเอ้าถ้าเราไปพูดถึงอาจารย์เดินผ่านมาถึงท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำเนี่ยมันก็จะมีบ่อดักขยะ
อืม
อาจารย์นึกภาพบ่อดักขยะออกผมก็ทำบ่อดักขยะให้มันลึกผิดปกติ มันก็ดักขยะแล้วมันก็สร้างกลิ่นเหม็น
ส่งกลิ่น
อืม
เพราะว่าแต่ละเนี่ยถ้าบ่อดักขยะมันไม่ลึกเนี่ยนะครับน้ำเวลามันพัดมามันอาจจะบางส่วนอาจจะลงบ่อแต่ถ้ามันเกินตรงนั้นไปเนี่ยมันก็ต้องพัดออกไปแล้วเราก็ทำความสะอาดไม่ยาก อันนี้เราก็ทำบ่อดักขยะให้มีรูไว้ให้กลิ่นมันออกมาแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ฝาให้มันใหญ่ผิดปกติจนคนคนเดียวยกไม่ได้
อืม
นะครับมันก็มีกลิ่นเข้ามาถ้าสมมุติว่า อาจารย์เข้ามาในห้องน้ำอาจารย์ ผมต่อท่อระบายน้ำในห้อง ที่พื้นนึกภาพนะฮะท่อระบายน้ำของอาจารย์เนี่ยจะมีถ้วยอันหนึ่งจะมีน้ำอยู่ข้างในที่กันกลิ่น
อ่า ดักกลิ่นไว้
นะครับผมก็ต่อท่ออันนี้แทนที่ผมจะต่อท่อระบายน้ำให้มันเป็นอิสระวิ่งไปที่บ่อบำบัด
อืม
ผมก็ต่อให้เข้าไปกับติดกับท่อส้วม
อืมกลิ่นก็ออก
ตอนวันปกติเนี่ยกลิ่นไม่ออกเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันมีถ้วย มีน้ำอยู่แต่อาจารย์อย่าไปต่างจังหวัดนะอาจารย์ไปต่างจังหวัด3วันเนี่ยน้ำในถ้วยมันแห้งอาจารย์กลับเข้าบ้านเมื่อไหร่มันเหม็นทั้งบ้าน นะครับและหรือสมมุติว่าถ้าเราพูดถึงส้วมเนี่ย อาจารย์วันไหนหมอสุวิทย์มาหาอาจารย์วันไหนคุณวิชัยมาหาอาจารย์วันรุ่งขึ้นเนี่ย
ยุ่งเลย
เรียบร้อย
มันจะเหม็นมากเลยเพราะว่ามันบำบัดไม่ทัน
โอ้
นะครับผมจะปลูกต้นไม้ที่มัน สั่นๆเวลาที่มันมีลมพายุ
แล้วไง
แล้วผมก็ส่องไฟจากหน้าบ้านเข้ามาผ่านต้นไม้มากระทบที่หน้าต่างอาจารย์
ต้นอโศกอย่างเงี้ยนะ ให้ดูน่ากลัวน่ากลัว
อืม
อาจารย์จะปิดม่านเนี่ยมันก็ยังมีเงาเห็นอยู่
เงา
อาจารย์อยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจารย์มันก็ทำได้คือผมว่า
อาจารย์ครับอาจารย์ครับผมว่าผมไม่ขอให้อาจารย์ยอดเยี่ยมสร้างบ้านให้ผมครับ
ใจเย็นๆนะคือตรงนี้เนี่ย
ผมว่าน่าเป็นห่วงมาก
<laughs> คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมมองว่า เวลาเราสอนหนังสือกันเราจะคุยกันว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่พึงกระทำและไอ้สิ่งที่ไม่พึงกระทำผมว่าของหมอก็มีของนัก
อืม
อืมอืมอืม
ธุรกิจก็มีของนักเศรษฐศาสตร์ก็มีว่ามีอะไร ที่เราไม่พึงกระทำบ้าง
อืม
นะครับเพราะไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยถ้าคุยกันเนี่ยผมว่า
เป็นวัน
3เป็นวัน 3-4 พันหัวข้อ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างหมอกับสถาปนิกใครอันตรายกว่ากันอย่างเงี้ยเพราะ
ที่เราจะพูดถึง
หมอ
หมอนี่นะร้ายเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าหมอจะแกล้งใครเนี่ยโอ้โหเลี้ยงไข้เจ็บไปตลอดชาติเป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
คุณอาจารย์ยอดเยี่ยมเห็นด้วยกับผมไหม
ผมให้พี่ตอบก่อน <laughs> ครับ
ผมว่าเราเนี่ยอันตรายพอๆกันนะแต่ไม่อันตรายเท่าพิธีกร
ครับ
เออ
โอ้พิธีกรรายการทีวีนี่อันตรายมากกว่าเยอะ
คุณ เอาว่าเจ้าของบ้าน
เออ
คิดว่าใครอันตรายกว่ากันระหว่างสถาปนิกกับหมอ
หมอหมอ หมอคงจะอันตรายกว่า
หมอนี่อันตรายมากกว่า
มีสิทธิ์ที่จะทำให้คนตายได้ง่ายๆ
หมอคนเนี่ยนะถ้าหมอบ้าน
ครับ ถ้าอยากจะทำผมว่าหมอคงจะมีโอกาสทำมากกว่าสถาปนิกคงทำยาก
อ๋อ
ทำยาก
หมอบ้านเมื่อกี้นี่เป็นตัวอย่าง
ทำยากกว่า ครับ
แค่ทำให้ไม่สบายใจหงุดหงิด
ว่า แต่ยังไม่ตาย
แล้วไม่ตาย
แต่โรคหมอทำนี่ยุ่งกับเพื่อน
โอ้โหเรื่องใหญ่นะฮะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณวิชัยอย่างสูงครับ
ยินดียินดี
เรา มานั่งคุยกันตรงนี้แม่ สะดวกสบาย
ยินดียินดีอาจารย์
สุขภาพดีขึ้นทันทีเลยนะอาจารย์นะดีขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรคุยกันเฉยๆเนี่ย
ทันทีเลยนะไม่อยากกลับบ้าน ครับต้องขอบพระคุณนะครับคุณวิชัยครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ